ต้นสังกัดเคลื่อนไหวหลังมีข่าวลือการเดทคังซึงยุน WINNER และนักแสดงสาวมุนจีฮโย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวของวงการเคป๊อปที่แฟนๆกำลังให้ความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับการถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ของไอดอลหนุ่มคังซึงยุน WINNER และนักแสดงสาวมุนจีฮโย หลังจากที่มีชาวเน็ตได้ลงภาพคู่ของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่จูงมือกัน ซึ่งหลายคนเดาว่าเป็นคังซึงยุนและมุนจีฮโย โดยพวกเขาคาดเดาจากภาพลักษณ์และสไตล์การแต่งตัวที่หลายคนจดจำได้ ล่าสุด YG Entertainment ต้นสังกัดของคังซึงยุน ได้ออกมาตอบต่อสื่อถึงกรณีดังกล่าวว่า เป็นการยากที่จะยืนยันเรื่องส่วนตัวของศิลปินของเราได้ คังซึงยุนและวง WINNER เพิ่งจะ comeback ผลงานมินิอัลบั้มชุดที่ 4 Holiday เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนทางด้านของนักแสดงสาวมุนจีฮโย เป็นนักแสดงหน้าใหม่ภายใต้การดูแลของ YG Entertainment และก่อนหน้านี้เธอเคยร่วมแสดงในผลงาน MV เพลงโซโล่ของคังซึงยุน ในเพลง Born to Love You นั่นเองค่ะ